สวัสดีครับวันนี้ช่อง ONCSP นะครับก็ ผมเนี่ยมีตัวละครมา อยากรีวิวนะครับผม จริงๆก็ ผมแป๊บนึงนะฮะขอบอกเสียงเกมแป๊บนึง โอเค ก็จริงๆเนี่ยผมก็อยากจะรีวิวนานแล้วนะมันก็คือ นี่นะครับโจโฉฮั่นนะครับผมหรือว่า ผู้ชั่วร้ายโจโฉนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่องรีวิวเนาะตอนนี้ก็มีอุดมการณ์ยิ่งใหญ่ เข้ามาพอดีนะครับ ก็กิจนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับก็ทำการเลือกฝั่งเนาะ ว่าเราอยากได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ จริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าของรางวัลน่ะ มันต่างกันแค่ นี่นะครับกรอบกับฉายาแค่นั้นเองนะ ก็คือนี่นะฮะมีฉายากับกรอบเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายฟรีก็เน้นทำ quest ให้ครบติดอันดับ600นะครับผมก็ จะได้ฉายาฟรีเนาะ กับเศษตัวฮั่นนิดหน่อยนะฮะก็ แตกต่างกันแค่นี้นะครับสำหรับกิจนี้เนาะ ส่วนพวกกด top 100ก็จะได้ นี่นะครับกรอบรูปโปรไฟล์เนาะ ส่วนของรางวัลตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า มันเต็มร้อยทั้งสองฝั่งนะครับเราก็จะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะของรางวัลนะ ซึ่งส่วนมากก็จะเต็มนะครับก็จะมีของรางวัลก็นี่นะฮะตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ก็กิจนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่ทำ quest นี่นะครับรับวัสดุสีเนาะ แล้วก็นำมาบริจาคนะครับ ก็กดตามช่องว่างๆอย่างนี้นะฮะที่ยังไม่เต็มร้อยนะครับเนี่ยนะครับจะขึ้น อย่างเงี้ยถ้าเป็น100เนี่ยเราก็จะกดบริจาคไม่ได้เนาะ นี่นะครับมันก็จะเพิ่มทำอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเรากดมาช่องที่แบบยังไม่เต็มร้อยมันก็จะบวกอย่างนี้ได้ครับว่ากดบริจาค ก็จะได้แต้มบริจาคสะสมเนาะสำหรับกิจนี้ ก็มีอันดับบอกเรียบร้อยนะครับผมก็ตามนี้เนาะ เผื่อว่าเพื่อนๆกำลังมือใหม่กันนะครับกำลังสงสัยนะว่าไอ้กิจนี้มันเล่นยังไงเนาะอุดมการณ์ยิ่งใหญ่นะครับ ส่วนมากกิจกรรมนี้ก็จะมาเฉพาะพร้อมกับตัวฮั่นที่เป็น limited นะครับ จำพวกนี่นะฮะที่มันจะมีคำว่าจำกัดแล้วพวกนี้นะอย่างเช่นนะ โจโฉนะครับ เล่าปี่ ซุนกวน นี่นะครับเตียวก๊กเนาะ จูกัดเหลียงแล้วก็ล่าสุดเป็นจิวยี่นะครับ ก็ตัวฮั่นพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมาครั้งแรกเนี่ยจะมาพร้อมกับ กิจอุดมการณ์ยิ่งใหญ่เนาะ ส่วนหลังจากนั้นก็จะเริ่มใส่มาตามกิจกรรมต่างๆให้เราได้แลก กันนะครับ โอเค ส่วนสายเติมก็นี่เนาะใช้หยกกลมนะครับ ก็กดแลกเอา เศษพวกนี้นะฮะ ก็ตามหยกเลยนะครับ มีตัวจิ้นนะรอบนี้ 6,000 หยกเนาะ โอเค ไปอยู่ที่การรีวิวของเรากันดีกว่า ตัวที่ผมจะรีวิววันนี้ก็เป็นโจโฉฮั่นนั่นเองครับ หรือว่าเป็นผู้ชั่วร้ายโจโฉเนาะ ก็ นี่นะครับ ความสามารถต่างๆ ก็โจโฉเนี่ยจะมีให้เลือกแบบนี้นะครับ เป็นผู้ชั่วร้ายเนาะ ก็จะเป็นก๊กจิ้นวีรบุรุษง่อจกบุยนะครับ ส่วนถ้าเป็นก๊กฮั่นเนี่ย ก็จะเป็นผู้ฉกาจโจโฉนะครับ ซึ่งผู้ฉกาจโจโฉเนี่ยจะเป็นตัว support นะครับ ซึ่ง จะไม่ใช่ตัว damage นะครับ ถ้าดูจากที่การใส่ม้าใส่ไอ้ม้าแดงไม่ได้เนาะ นี่ผมก็ยังไม่เคยใช้นะ เคยเล่นแต่เป็น ผู้ชั่วร้ายเนาะ ก็ เราก็จะย้ายกลับไปเล่น ผู้ฉกาจ เอ้ย ผู้ชั่วร้ายโจโฉนะฮะ ส่วนก๊กที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมจะเล่นเป็น ก๊กวีรบุรุษนะครับ ก็ความสามารถก็จะ ถ้าเกิดว่าเรามีโทสะเนี่ยมากกว่านะครับ ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้น 3% นะฮะ แต่ว่าจะไม่เกิน 48% นะครับ ส่วนถ้าจะเล่นง้อก็ได้นะครับ คล้ายๆกับกวนอูเนาะ แต่คลิปนี้ผมขอเลือกเป็น ก๊กวีรบุรุษแล้วกันนะฮะ กลศึกผมก็จะใช้ ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากเล่นเป็นตัวสำรองเนาะ ส่วนพวกชะตาผมก็ใช้เป็นสถิตอารามนะครับ ไม่ได้ มีชะตาอื่นเนาะ ก็ชะตาสำหรับทั่วไปนะฮะ ถุงก็ใช้ประมาณนี้เลยนะครับ สมุดน่าจะเหมือนกันนะ กับตัวเมื่อกี้ โอเคก็เหมือนกันเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์จิตวิญญาณเนาะ ออฟที่ผมใส่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักโจโฉกันดีกว่า โดยที่ผู้ชั่วร้ายโจโฉเนี่ย จะสร้าง damage กายภาพนะครับผมไม่ใช่ตัวสร้าง damage เวทเนาะ ก็ถ้าเกิดตีธรรมดาเนี่ยก็ 49% นะครับ แล้วมีโอกาส 33% นะครับ ขจัดโล่ เอฟเฟกต์โล่อมตะบนร่างเป้าหมายด้วยนะ อ๋อ ก็ เอาเป็นว่าไม่ต้องใส่ถุงโจโฉก็ได้นะครับ แต่ก็ อาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยนะ ส่วน skill ultimate ก็เป็นสร้าง damage กายภาพ 102% นะครับ ใส่ศัตรูทุกคนนะฮะ ตีธรรมดานี่เป็นแถวหน้าเนาะ ลองดูตอนเซียนหนึ่งดีกว่าว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนเซียนหนึ่งเนี่ย เมื่อผู้ชั่วร้ายโจโฉนั้นได้รับเอฟเฟกต์ ถูกพิษเผาไหม้เหน็บแล้วก็มึนงงนะครับ ก็จะใช้โทสะตัวเอง1แต้มนะครับ เพื่อลบเอฟเฟกต์นั้นไปนะครับผม ใช้คำว่าต่อต้านก็น่าจะเป็นการลบเนาะ แต่ถ้าติดพวกกระเด็นอ่อนเพลียท้อแท้โซ่เหล็กหรือว่าดื่มสุราพิษนะครับ ก็ใช้โทสะ2แต้มนะครับ ส่วนถ้าเป็นเหนื่อยเกาะกระดูกโกลาหลก็ใช้โทสะ3แต้มในการต้านทานนะฮะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ buff เลือด 20% แล้วก็โจมตี 12% เนาะ โอเค ส่วนเซียน2นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยู่ช่วงนอกเวลาการลงมือของตัวเองนะครับ ผู้ชั่วร้ายโจโฉนะครับสูญเสียโทสะทุก1แต้มนะครับ จะได้รับเกราะป้องกันเทียบเท่า 9% ของ Max HP ตัวเองนะฮะ นานต่อเนื่องจนกว่าจะจบการต่อสู้นะครับ พร้อม ได้รับ damage โบนัสนะครับ อีก 9% นะครับ แล้วก็ทับซ้อนได้ด้วยนะ นานจนกว่า การต่อสู้จะสิ้นสุดเลยการต่อสู้จะจบใน turn กลุ่มเนาะ โอ้ ลิ้นพันนะฮะ โอเค ส่วนเซียน3นะครับ เมื่อขุนพลฝ่ายศัตรูลงมือทุก1ครั้งนะฮะ damage ของโจโฉเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 9% นะครับ ทับซ้อนได้เนาะ จนกว่าการต่อสู้จะจบ turn กลุ่มนะฮะ แล้วก็ เมื่อขุนพลฝ่ายตัวเองเนี่ยลงมือ1ครั้งก็จะได้รับเกราะป้องกัน 9% นะครับ เซียน2กับเซียน3นี่มันก็เท่ากับว่า เป็น บวก 18% เลยนะ เวลาทั้งคนอื่นลงมือทั้งเพื่อนเราลงมือเนาะ ส่วนความสามารถศาสตราเนี่ย ทุกครั้งที่ขุนพลฝ่ายศัตรูปล่อย skill นะครับ รวม skill ไล่โจมตีด้วยนะ ผู้ชั่วร้ายโจโฉจะฟื้นฟูโทสะ1แต้มนะฮะ หากเป้าหมายเนี่ย skill มีผู้ชั่วร้ายโจโฉลุมอยู่ด้วยเนี่ย จะฟื้นฟูโทสะอีก เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ ปริมาณฟื้นฟูเนี่ยเท่ากับโทสะที่ขุนพลฝ่ายศัตรูใช้ในการปล่อย skill ครั้งนั้นนั่นเองนะ โอ้ก็ feel เหมือนขโมยโทสะชาวบ้านเข้ามาเลยนะ ก็เดี๋ยวลองเล่นกันดูดีกว่า จริงๆเนี่ยผมก็อยากลองเล่นตัวหลักนะ แต่ว่าเนื่องจากตัวละครไม่พอเล่นเนาะ โอเค เรามาลอง สู้ดูนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ช่วงนี้เป็น meta ของ หลิวหลิงด้วยนะฮะ หลิวหลิงเนมิซิส6เนาะ นี่นะฮะ ก็จะเล่นหลิวหลิงกันเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ สำหรับคนที่ไม่มีกวนอูฮั่นเนาะ ก็หันมาเล่นหลิวหลิงแทนได้นะครับ แต่ผมก็ไม่มีหลิวหลิงนะ บอกไว้ก่อนนะฮะ นี่ครับหลิวหลิง6ก็จะ5หรือ6เนี่ยจะเพิ่มเกาะเยอะมากเลยนะ ดูทรงแล้วเราคงสู้ใครไม่ได้แน่ๆเลยนะ จริงๆผมรู้สึกว่าโจโฉเนี่ยน่าจะต้องใส่ถุงซูมาอี้เนาะ ถึงเจ้าโหดนะผมว่านะ นี่นะตายแล้วนะ แย่เลยนะฮะ เอ๊ะทำไมเขาได้เปิดก่อนนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนใส่ถุงซูมาอี้ดูดีกว่า ช่วงนี้ก็สู้ใครไม่ค่อยได้เลยนะฮะ หลังจากที่รวมเซิร์ฟมาก็ น่าจะ6 7 8 เดือนแล้วเนาะ แรกๆก็ยังพอไหวนะครับ หลังๆนี่เริ่มโดนกดของเรื่อยๆนะฮะ ของเขาก็เริ่มตามทันนะครับ ก็เลยเริ่มจะสู้ใครไม่ค่อยได้เนาะ ถ้าไม่เล่นตัวตาม meta นะฮะ อย่างพวกกวนอู 6 หรือว่าตัวอื่นๆ อย่างตอนนี้น่าจะเป็นแค่กวนอูกับหลิวหลิงแล้วแหละ ส่วนถ้าจะเอาตัวที่มาสู้กับกวนอูได้เนี่ย ก็น่าจะต้องเป็น หงยวนที่ ยังไงอะ ที่มีหินคืนรังอะเนาะ บวกช่วงนี้เนี่ย โอ้โห เกาะขาวมหาศาลกันมากเลยนะ นี่นะฮะ ก็ตีหลิวหลิงไม่เข้าเลยนะ ตัวละครอื่นๆก็เลยรู้สึกว่าจะ ตกกระป๋องไปหลายตัวเลยนะฮะ เล่นกันแทบไม่ได้นะครับ ถ้าเอามา PVE แบบจริงจังนะ ไอ้ PVP แบบจริงจังอะนะ แต่เซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเนาะว่า จริงๆผมว่าเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยกวนอูกับ หงยวนเนี่ยน่าจะยังเล่นได้ปกตินะ โอเค ก็โจโฉก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็เอาจริงๆแต่ก็เอามาเล่น สนุกสนุกแก้เบื่อได้นะฮะสำหรับโจโฉฮั่นเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เอามาใช้แค่ในการปลดสมุดตัวหลักนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันปลดยังไงนะ หรือว่าส่วนมากเนี่ยพวก top ของเกมเนี่ยเขาก็จะมาใช้เป็นตัว buff นะครับก็คือตัวสนับสนุนนะฮะคอยเวลาแบบเพิ่มเกราะให้กับทีมนะฮะสำหรับโจโฉเนาะ เอ๊ะจริงๆผมว่าเตาอี้นี่ก็น่าลองรีวิวเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยลองนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจินนี่เล่นเซน3ได้หรือเปล่านะ เอาตัวไปเปิดทำกลศึกกับช่องกลหมดแล้วนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะ ทีเดียวหลับนะกวนอู เมื่อกี้กวนอูน่าจะเป็นเนมิซิส1เนาะใช่ไหมโอเคใช่ นี่เราก็เจอหลิวหลิงนะฮะสายสำรองเนาะ เดี๋ยวลองดูนะไม่รู้สู้ได้หรือเปล่านะครับ ฝั่งเราไม่มีตัวไหนตายเลยนะ อ้าวโทสะไม่พอนะฮะโชโฉเราลงมาเมื่อกี้ หลิวหลิงเข้ามาแล้วนะ เขาเป็นหลิวหลิงกับถงยวนนะฮะ ก็โดนคืนลังสะท้อนไปหรือเปล่าเมื่อกี้ ทำไมหลิวหลิงเขาดูเบาๆจังนะ อ้าวทำไมเตียวหุยเราตายล่ะครับนั่น โอ้เหมือนจะไม่ไหวนะฮะ นี่ครับช่วงนี้เรียวเหลียงหกก็โหดมากเลยนะฮะ ก็นับว่าไม่ธรรมดานะสำหรับข้างบนเนี่ยผมก็สู้ใครไม่ได้แล้วนะ ก็ถ้าจะสู้ได้จริงๆก็คงต้องไปเล่นกวนอูนะครับก็ ทีมแบบนี้ก็ลองไม่ได้นะฮะแล้วก็เซิร์ฟนี้ไม่มีใครให้ลองแล้วด้วยนะ คนน้อยมากนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะรวมเซิร์ฟเมื่อไหร่เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิว กวนอูฮั่นแบบว่าสั้นๆให้ดูเนาะไม่ค่อย มีอะไรมากนะครับอ้อลืมให้ดูสมุดนะครับ ก็สมุดเนี่ยหลังจากที่เราปลดล็อกถึงตรงนี้ใช่ไหมฮะ ผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นยศ แถวๆเลขาธิการหรือเปล่านะก่อนขึ้นชื่อแดง น่าจะใช่นะก่อนเป็นแม่ทัพนะก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ หลังจากขึ้นแม่ทัพมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีสมุดเป็นตัวฮั่น limited นะครับให้เราเปิดเนาะ ก็ตามนี้นะมีโจโฉ เล่าปี่ซุนกวนนะครับเตียวก๊กจุกเหลียง สุมาอี้นะฮะแล้วก็มีจิวยี่มาใหม่นะครับล่าสุดเนาะ ก็หลักๆก็ตัวฮั่น limited เอามาใช้สำหรับแค่ นี่นะฮะ ปลดสมุดนะครับกับอัพดาวเนาะ ก็นี่นะ อัพดาวอัพดาว นี่นะฮะก็ถ้าเป็นตัวฮั่น limited สามารถกดเปิดใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวตัวหายเนาะ โอเคก็น่าจะเปิดหมดแล้วนะฮะ โอ้ รอบหน้าคงต้อง ต้องเติมอีกเยอะเลยนะฮะ ยาวๆเลยเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวฮั่น limited เนาะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็น ลองมาทำเตียวก๊กหรือเตาอี้ให้ดูนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ